สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ต้อมจะแป๋งขนมตือคาโคนะเจ้า หรือว่าหลายๆคนอาจจะฮ้องว่าขนมขาหมูนะเจ้า แม่ต้อมมีสูตรวิธีการทำน้ำจิ้มมาให้ตัวนะเจ้า ไปดูเลยเจ้า เราจะแป๋งน้ำจิ้มก่อนนะเจ้า ใช้น้ำตาลมะพร้าวเนาะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะเจ้า สามร้อยห้าสิบ กรัม ใส่น้ำสะอาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะเจ้า แล้วก็จุดแก๊สเลยนะเจ้า เปิดไฟกลางเนาะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะละลาย แล้วเราก็จะปรุงรสใส่เกลือป่นหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำมะขามเปียก สองช้อนโต๊ะนะเจ้า สามารถปรุงรสได้ตามที่ชอบเลยนะเจ้า อ่า เคี่ยวให้เหนียวข้นตามที่ต้องการ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะเจ้า ใส่พริกป่นนะเจ้า อันนี้ปริมาณของพริกเนี่ย แล้วแต่ชอบเลยนะเจ้า ถั่วดินคั่ว อันนี้บดหยาบๆเนาะ เสร็จแล้วก็โรยผักชีนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราไปแป๋งขนมนะเจ้า ผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์นะเจ้า แม่ต้อมใจตาว่าวเนาะ สี่ร้อย กรัม กับแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัมนะเจ้า ใส่ผงอโรมาส สองช้อนโต๊ะนะเจ้า อันนี้น้ำสะอาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะเจ้า แม่ต้อมแบ่งมาละลายผงอโรมาสให้มัน ให้มันละลายก่อนเนาะ ใครที่หาซื้อผงอโรมาสมาได้นะเจ้า สามารถปรุงรสโดยใช้เกลือป่นนะเจ้า กับน้ำตาลนะเจ้า สูตรนี้แม่ต้อมบ่ใส่กะทินะเจ้า จะใส่แต่น้ำเปล่าเนาะ ก็ทยอยเอาน้ำ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร เนี่ย ใส่แล้วก็คนแป้งให้เข้ากันนะเจ้า ถ้าใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์อย่างเดียว ห้าร้อย กรัมเนี่ย ตือคาโคจะกรอบแบบนุ่มนวลนะเจ้า แต่ถ้าสมมติว่าเราผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปตัวแหมหน่อยนึงเนี่ย ตือคาโคจะกรอบแบบแข็งขึ้นนิดๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเราผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์กับแป้งข้าวเจ้าอย่างละเกิ่งเลยเนี่ย ตือคาโคจะกรอบและก็แข็งขึ้นนะเจ้า ใผอยากได้แป้งแข็งมากน้อยแค่ไหนนะเจ้า ก็สามารถเพิ่มหรือลดแป้งข้าวเจ้าได้ต๋ามชอบเลยนะเจ้า แต่สูตรนี้แม่ต้อมต้องก๋านหื้อมันกรอบแบบนุ่ม นุ่มนวลเนาะ แต่ว่ามีความแข็งนิดๆนะเจ้า พอส่วนผสมของแป้งละลายดีแล้ว เราก็เอาเครื่องใส่ต๋ามชอบเลยนะเจ้า แม่ต้อมใส่มันม่วง ข้าวโพด ฟักทอง ถั่วลิสงต้มสุกนะเจ้า น้ำหนักรวมตึงหมด ห้าร้อย กรัม ตั้งหม้อน้ำมันหื้อฮ้อนก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาพิมพ์ขนมแจ้ไว้ก่อน พอน้ำมันฮ้อนดีแล้วนะเจ้า เราก็จะตักขนมใส่ในพิมพ์จนเกือบเต็มเลยนะเจ้า เราต้องแจ้พิมพ์ในน้ำมันก่อน ถ้าบ่อั้นขนมมันจะติดพิมพ์นะเจ้า แล้วก็เอาจุ่มลงไปเลย ใครที่จะแป๋งขายนะเจ้า อาจจะต้องใจ๊พิมพ์หลายอันหน่อยเนาะ นี่นะเจ้า ตักใส่จนเกือบเต็มนะเจ้า แล้วก็เอาจุ่มลงไป ใจ๊ไฟก๋างค่อนไฟอ่อนนะเจ้าในก๋านทอด พอแป้งเริ่มเหลืองนะเจ้า ก็หื้อใจ๊ป๋ายมีดแคะขนมออกจากพิมพ์นะเจ้า แล้วเราก็จะทอดต่อจนกว่าขนมจะเหลืองกรอบดีนะเจ้า และพิมพ์ที่แกะออกมานะเจ้า เราก็จะเอาไปใส่ขนม แล้วก็เอามาทอดต่อจนหมดเลยนะเจ้า สังเกตว่าแม่ต้อมจะซอยมันม่วงกับฟักทองนะเจ้า ให้มันยาวสักหน่อย ให้มันเลยขึ้นมาอย่างนี้นะเจ้า เวลาทอดเนี่ย มันจะได้จี้ยื่นออกมานะเจ้า มันก็จะดูงามน่ากินนะเจ้า ส่วนมากที่เราเห็นเปิ้นขายกัน เปิ้นจะใช้เผือกเนาะ กับถั่วดำนะเจ้า แต่ว่าแม่ต้อมหาซื้อเผือกบ่ได้ แล้วก็ถั่วดำเนี่ย เวลาเราจะเอามาใช้ เราจะต้องแช่น้ำค้างคืนไว้ก่อน แล้วก็เอามาต้มให้สุกก่อนนะเจ้า แต่ว่าตัวฟักทองกับมันม่วงนะเจ้า แม่ต้อมบ่ได้ บ่ได้นึ่งก่อนนะเจ้า ข้าวโพดก็บ่ได้นึ่งก่อน เอาแบบดิบๆเลยนะเจ้า เอามาทอดอย่างนี้ก็สุกเร็วสุกง่ายดีเจ้า อ่า พอเหลืองดีแล้วก็ตักออกนะเจ้า ตือคาโคนี่จะต้องทอดไปขายไปนะเจ้า ทอดโชว์ไว้นิดหน่อยก็พอแล้วเนาะ นี่นะเจ้า น่ากินก่อ ต้องใจ๋เย็นๆ นะเจ้า ตี้เปิ้นขายกั๋นนะ เปิ้นใจ๊พิมพ์นักขนาดเลยนะเจ้า เฮาจะต้องจุ่มน้ำมันทอดไว้อย่างเงี้ย จ๋นกว่ามันจะเหลืองนะเจ้า เฮาถึงจะแคะขนมออกมาได้ง่ายๆ แต่ถ้ามันยังบ่เหลืองเต้าใดอะ แล้วเฮาไปแคะเนี่ย มันจะติดพิมพ์นะเจ้า มันจะแคะออกยาก เนี่ย พอมันเหลืองแล้ว แคะออกง่ายหน่อยเดียวนะเจ้า บ่ติดเลย นี่นะเจ้า แต่ถ้ามันยังบ่เหลืองเนี่ย เวลาเฮาแคะออกมาเนี่ยมันจะติดแล้วมันจะ มันจะเละเนาะ อ่า สีสันสวยงามนะเจ้า ทำไปทำมาก็ม่วนดีนะเจ้า พิมพ์ขนมตือคาโคเนี่ยแม่ต้อมซื้อมาตกอัน สามสิบ กว่าบาทนะเจ้า แม่ต้อมลองคำนวณต้นทุนดูแล้วนะเจ้า ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ย รวมตึงน้ำจิ้มตวยนะเจ้า ตกชิ้นละ สองบาทห้าสิบสาม สตางค์ ถ้ารวมค่าใช้จ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันจะตกชิ้นละ สามบาทสิบหก สตางค์ ถ้าบวกกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องขายชิ้นละ ห้า บาทนะเจ้า อ่า เรียบร้อยแล้ว สูตรนี้ทำได้ สามสิบ ชิ้นนะเจ้า โดยประมาณเนาะ อย่างตี้แม่ต้อมบอกไว้นะเจ้า ถ้าใผใจ๊แป้งสาลีอเนกประสงค์อย่างเดียวเนี่ย เนื้อขนมนะเจ้า มันจะกรอบแบบนุ่มนวลนะเจ้า จะบ่แข็ง แต่ถ้าเฮาผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปแหมหน่อยนึงเนี่ย มันจะเพิ่มความกรอบและความแข็งขึ้นนะเจ้า แต่ถ้าใผบ่ชอบแข็งนะเจ้า แม่ต้อมแนะนำว่าหื้อใจ๊แค่แป้งสาลีอเนกประสงค์อย่างเดียวเลยนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องปลูกปรุงกินกับแม่ต้อมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า